บ้านน็อคดาวน์ B2 สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการส่งมอบบ้านโมเดิร์นมินิมอลขนาด 3.5 คูณ 4.5 เมตรกันนะครับ บ้านที่เราจะไปส่งให้ลูกค้านะครับ อยู่ที่ตำบลสวนพริก จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ตัวบ้านเนี่ยก็จะมีหน้าระเบียง 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงครับผม ก็หลังนี้ครับลูกค้าให้เราเพิ่มประตูด้านหลังนะครับ เพื่อลูกค้าจะไปต่อเติมทำครัวเองนะครับผม แล้วก็เลือกระเบียงด้านหน้าเนี่ยเป็นระแนงไม้ครับผมสวยงาม เริ่มออกเดินทางไปจัดส่งกันเลย ก็มาถึงที่ของลูกค้าแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เตรียมยกบ้านลงไปวางไว้บนฐานรากที่ลูกค้าได้ทำไว้ให้นะครับผม เราก็จะให้ทีมช่างนะครับผมช่วยเข้าไปดูแล้วก็เก็บงานให้ลูกค้าให้เรียบร้อยด้วยนะครับ หากใครสนใจนะครับผมบ้านสวยๆแบบนี้นะครับ เข้ามาดูหรือว่าเข้ามาสอบถามหรือว่าติดต่อสอบถามทางช่องทางด้านล่างได้เลยนะครับผม ทางสำนักงานเราเนี่ยมีบ้านให้ชมหลายแบบหลายขนาดนะครับผมแล้วก็มีโปรโมชั่นมากมายนะครับผมที่รอลูกค้าอยู่นะครับยังไงก็ฝากบ้านน็อคดาวน์บ้าน B2 ไว้ด้วยนะครับ